มันแดงหมดแล้ว ไหนนับตังอยู่ไหน ใส่ละ ใส่ละ โอ้ยอยู่นี่
ค่อยค่ะ
จ้า
นอนหาแล้วตื่น
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอากินนมอยู่บ่
กินแล้วค่ะ
นักท้องนักพุงวะ ฮะมาพี่ เอาเอานมให้มันกินลองเบิ่งดูเอาใส่นี่กับ ตัวนึงอันใส่น้ำ
เพิ่นไปใกล้มารวยมารวยไปกัดเพิ่น
มันกัดอยู่บ่ล่ะ
ค่ะ งับเข้าไป
มานี่มานี่ มันบ่แม่มันนะเบอร์นะ
รวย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 
มืดมืด นับตังมาแล้วไป ปิงผู้ออกไปเล่นนอกไปเร็ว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  น่าจะเป็นมือแรกบ่ย่างนี่
ค่ะคือหาเราออกมา
บ่ เซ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  เซเซเซ วันแรกที่เดินนะครับโอ้เซเซเซ มืดมืดมองมาพี่เร็ว ออกมาพี่เร็ว มาตังมานี่มานี่มานี่ มานี่เร็ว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  โอ้
รวย
ลองให้มันกินลงมา
ที่กินน้ำลูก น้ำ
มานี่
ดูดยังบ่เป็น
อืม
หาแล้วเอาให้หรือว่ายังบ่อยากเพราะอิ่ม
ต้องแช่เย็นไว้ก่อนเนาะ
ไปอ่ะ นอนเบิดมื้อ รวยเฮ็ดใส่น้องเด้อ
ตีมันเลย ดื้อ โอ้ย่างได้หรือบ่ย่างหรือบ่นอนเลยบัดนี้ ไปแล้ว เอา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 ล้ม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  อย่าเสียน้องเด้อ กำลังหัดเดินนะครับนะ อึ๊บอึ๊บ อืมเอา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  อืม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  อืมอืมอืม อืม ตัวนึงเอาใส่น้ำให้มัน มันก็ต้องกินในสลิงก่อนเนาะ
ไม่รู้
นมแพะอันนั้นมันเป็นอะไรนมแพะนมผง
จักเลยพอมีแต่อันนี้เราซื้อมากินเองอันนี้ อันนี้นมแพะเด็กน้อย
บ่เอาให้มันกินลองเบิ่งอยู่บ่
เดี๋ยวตอนก็เลยจะลองให้กิน
เอามาเบิ่งดูเอาไว้พ่อเบิ่งดู
อันนี้ซื้อมา
อืม เจ้าบ้าอันนี้
อันนี้หกร้อยเก้าสิบค่ะ
อืม
เพราะว่านมคนท้อง
กิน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  เจ้าน้อยก็เดินคล่องเลยเนาะ เดินมันแรกนะครับนี่ ปกติก็จะอยู่กับแม่มันก็จะอยู่กับแม่มัน หกโตไปได้ลูกมันหมูนะ คล่อง เอานี่มานี่นี่อาหารเจ้านี่ มานี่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  เร็ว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 มานี่มานี่โอ้ไปแล้ว
รวยอย่าดื้อเด้อ รวย
มารวย
อืม ใส่น้อง ดูใส่น้องลูกอย่าใส่น้อง น้องบ่รู้เรื่อง
แล้วนะครับก็จะซื้อ ขวดนมมานะครับ แต่ก็ยัง นับตังก็ยัง กินในขวดไม่ได้ต้องใส่สลิงก่อนนะครับนี่ก็คือ นมแพะนะครับ มารวยก็จะกินนมแพะบ่ จักจักปีแล้วมารวยนี่
มาเลยเจ็ดเดือนนะพ่อ
เจ็ดเดือนบ่นี่ปอเจ็ดเดือน หาวงัวน้อยนี่ มารวย เก็บทิชชู่นี่เด้อมันสิย่ำเลย แย่มันย่ำ
มาเลยมาเลย
นับตังมานี่มานี่มานี่ออกบ่เป็นมานี่ฮะออกบ่เป็นมานี่มานี่ มานี่มานี่
อย่าใส่น้องเด้อ
ก็เอา ขวดนมนะครับ มาให้นับตังค์ พอดีตอนเที่ยงพอดีนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเดินทางกลับไปกินข้าวแล้วก็ไปทำงาน ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ แจ้งเตือนนะครับ รับเสียงแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปต่อไปนะครับ นี่ก็บ้าน บ้านน้องนับตังนะครับ ที่น้องนับตังอยู่นะครับ ที่เป็นบ้านช่างเดี่ยวที่อยู่ด้านนอก หลังหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ